ศักดินาผู้สูงส่งร่ำรวยล้นฟ้าอิทธิฤทธิปุญญาบารมีเหนือกฎเกณฑ์สั่งเป็นสั่งตายดังใจปรารถนาจะเลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติชินได้ยินแต่คำเยินยอพวกกระจกสาพอล้างลิ้นคอยเลียเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำอำนาจอยุติธรรมครอบงำครองเมือง เมื่อเรื่องร้องอำนาจเป็นความทุกข์ยากของผู้คนประชาชนคนจนร้องขอความเป็นธรรมโหยหิวอดอยากรู้สึกได้จากปากท้องสมองตรึกตรองเกิดช่องว่างทางชั้นชน เมื่อเสื่อมสิ้นศรัทธาศักดินาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่พร้อมใจลุกขึ้นสู้ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความคับแค้นใจส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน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  กิโยตินบังคอศักดินา กิโยตินกิโยตินกิโยติน กิโยตินบังคอทรรา เรื่องร้องอำนาจเป็นความทุกข์ยากของผู้คนประชาชนคนจนร้องขอความเป็นธรรมโหยหิวอดอยากรู้สึกได้จากปากท้องสมองตรึกตรองเกิดช่องว่างทางชั้นชน เมื่อเสื่อมสิ้นศรัทธาศักดินาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่พร้อมใจลุกขึ้นสู้ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความคับแค้นใจส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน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  กิโยตินบังคอศักดินา กิโยตินกิโยตินกิโยติน กิโยตินบังคอทรรา
ครับสวัสดีครับนี่คือรายการทางออกประเทศไทย กับอาจารย์ชูพงษ์เปียกระบอบ ประจำคืนวันอาทิตย์ ที่ 14 กันยายนพุทธศักราช 2557 รายการทางออกภาคพิเศษก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆผู้ฟัง ที่อยู่ในประเทศไทยและยังต่างประเทศโดยทั่วกันครับ ค่ำคืนนี้ครับเราก็จะมาคุยกัน ในรายการทางออกภาคพิเศษ กับอาจารย์ชูพงษ์เปลี่ยนระบอบและผมวุฒิไซ ครับก็มีเรื่องมีราวที่เขาส่งกันเข้ามา ก็ไม่อยากที่จริงแล้วก็ไม่อยากจะเอ่ยถึงนะครับ เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ครับ ประชาทอล์คครับ กลายเป็นแหล่งรวมของสารพัดสัตว์ ที่ออกมาพิทักษ์ ปกป้องปูกี้กันแล้วนะครับ ก็มีใครครับไอ้ไวทองแท้ นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นใครหรืออะไรแต่มีคนเขาบอกว่าไอ้นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์ปูกี้ หรือเป็น หน่วยหนึ่งของไอ้พวกคสช.หรือเป็นของพวกแสนสิริอะไรกันแน่ ครับก็เราคุยกันเรื่องคนที่ไม่มีความจริงใจ กับประชาชนและประเทศชาติ โดยที่ว่าไปร่วมมือหากินกับ ใครครับกับไอ้พวกกลุ่มแสนสิริหรือไอ้พวก4+1นั่นเอง ครับก็เลยมีการออกมาพาดพิงออกมาโจมตี ด่าอาจารย์ชูพงษ์และผม แบบสาดเสียเซเสียอะไรทำนองนี้ครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ไอ้ทองไอ้ไวทองแท้เนี่ย มันไปอยู่กับกลุ่มของแสนสิริหรือเป็นองครักษ์พิทักษ์ปูกี้กันแน่หรือเป็นพรรคพวกของไอ้พวกมือตีนของเผด็จการอะไรทำนองนี้ ครับเพราะว่ามีเพื่อนๆสมาชิก ครับ ส่งกันเข้ามาครับบอกว่าเดี๋ยวนี้ประชาทอล์กกลายเป็นแหล่งรวมสารพัดสัตว์ ที่ออกมาพิทักษ์ปูกี้เสียแล้ว นี่แหละครับจึงต้องเอาออกมาเรียนให้พี่น้อง คนไทยได้ทราบกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่นปช. USA นำความจริงออกมาไล่ความเท็จนั้น ก็เพื่อ จะทำให้พี่น้องคนไทยในประเทศไทย ได้หูตาสว่างกันว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานั้น มันเกิดจากไอ้พวกเลวระยำ ที่หาแดกกัน แม้กระทั่งครับ หาแดกกับคนรากหญ้าหากินสารพัดที่มันจะหาแดกกันนะครับ โดยมาในนามของ ผู้แทนราษฎรของไทยนั่นเอง จริงครับเราจะต้องเอาเรื่องนี้ออกมาตีแผ่ เราไม่สนใจหรอกครับว่า พวกเขาจะเป็น ฝ่ายไหนกันแน่แต่ที่แน่ๆถ้าไปหากินกับไอ้ฝ่ายที่หลอกลวงประชาชนแล้วครับนปช.USA จะไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่เฉยแน่นอนครับเพราะว่ากลุ่มแสนสิรินั้นมีเครือข่าย โยงใหญ่ไปกับพวกระบอบราชาธิปไตยนั่นเองแล้วก็โยงใยไปถึงไอ้พวกองคมนตรีองคมนตวย อะไรที่ ทำเป็นว่าใหญ่คับฟ้า ออกมาปกป้อง ไอ้ราชาธิปไตยก็คือออกมาปกป้อง ใครล่ะครับภูมิพลนั่นเอง เพราะฉะนั้นนปช.USA จึงอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่า จะเป็นรัฐบาลที่ได้รับ การเลือกตั้งครับจากประชาชนเข้าไปบริหารงาน แต่กลับไปร่วมมือกับไอ้แก๊ง4+1โดยแสนสิริแล้วไซนปช.USA ย่อมจะไม่ยอมอยู่นิ่งแน่นอนครับ ครับเพราะว่าเราออกมาทำงาน ครับเพื่อประชาชนโดยแท้ครับ เรา ไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะ หากินกับ ความยากลำบากของประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เรื่องราวต่างๆที่เราเอามาเสนอ มันเป็นความจริงโดยที่ว่าสมุนหรือไอ้คนที่มันคอย ปกป้องพิทักษ์ ไอ้ระบอบราชาธิปไตยไอ้ระบอบองคมนตวยไอ้กลุ่มแก๊งแสนสิริแม้กระทั่งปูกี้ มันย่อมยอมรับไม่ได้ครับจึงต้องออกมาด่าพวกเราเพราะฉะนั้นครับ ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าประชาทอล์กอย่าเลี้ยงสารพัดสัตว์ไว้ในนั้นนะครับ เพราะว่าประชาทอล์กเนี่ย ครับเป็นแหล่งรวมวิชาการครับนะฮะเป็นแหล่งรวมที่ให้ผู้คนออกไปเสนอความคิดเห็นกันแต่บัดนี้กลายเป็นแหล่งรวมสารพัดสัตว์ที่ใช้คำหยาบคายออกมาด่าคนที่ออกมาปกป้องประชาธิปไตยไปแล้วครับเพราะฉะนั้นครับรายการพิเศษ ของ รายการทางออกประเทศไทยจึงจะต้องออกมานะทำการให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับรู้กันครับ ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เราอาจารย์ชูพงศ์ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับก็ขอสวัสดีอาจารย์ชูพงศ์เลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่อุทัย
ครับ
รู้สึกเนี่ยผมไม่ค่อยดีใช่ไหมวันเนี้ยเสียงมัน
ครับ ฮะมันเสียงซ่า